ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ato Car ช่องที่เราพาคุณดำดิ่งสู่โลกของยานยนต์และยานเกราะทางทหาร ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ระดับตำนานหรือรถถังทรงพลังที่เคยเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์สงคราม หากคุณคือคนที่หลงใหลในพลังเครื่องยนต์ วิศวกรรม และเรื่องราวเบื้องหลังของยานพาหนะต่างๆ คุณมาถูกที่แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังรุ่นหนึ่งที่ยังคงได้รับความสนใจ แม้จะผ่านช่วงสงครามเย็นมาแล้วก็ตามนั่นคือ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของรถถัง ที ห้าสิบห้า ที่มีชื่อเสียงโด่งดังและยังคงถูกนำมาใช้โดยกองทัพไทยในปัจจุบัน รถถังรุ่นนี้มีประวัติอันยาวนาน และการที่ประเทศไทยเลือกใช้และปรับปรุงมันให้เข้ากับสถานการณ์สมัยใหม่ ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อย เริ่มจากต้นกำเนิดกันก่อน ที ห้าสิบห้า คือรถถังที่พัฒนาโดยสหภาพโซเวียตในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ผลิตมากที่สุดในโลกโดดเด่นเรื่องความเรียบง่ายความทนทานและดูแลรักษาง่ายถูกใช้ในหลายประเทศทั่วโลกและมีบทบาทในสงครามหลายสมรภูมิ แต่เมื่อเวลาผ่านไปภัยคุกคามทางทหารก็เปลี่ยนแปลงไป ทำให้ ที ห้าสิบห้า ต้องได้รับการปรับปรุงอย่างจริงจัง นั่นคือที่มาของ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง ซึ่งเป็นผลจากโครงการปรับปรุงรถถัง ที ห้าสิบห้า ที่ริเริ่มโดยประเทศในกลุ่มสนธิสัญญาวอร์ซอ โดยเฉพาะเช็กโกสโลวาเกียในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ จุดเด่นนะคะองค์การอัปเกรดนี้คือการปรับปรุงในด้านอาวุธ การป้องกันและความคล่องตัวหลายประเทศเริ่มปลดประจำการ ที ห้าสิบห้า แต่ประเทศไทยกลับมองเห็นคุณค่าและตัดสินใจปรับแต่งมันให้เหมาะกับบริบทของตนเอง ประเทศไทยเริ่มนำ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง เข้าประจำการในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยจัดหามาจากประเทศในยุโรปตะวันออก เช่นสาธารณรัฐเช็กจุดเด่นคือราคาถูกบำรุงรักษาง่ายและกองทัพไทยมีความคุ้นเคยกับรูปแบบการใช้งานของรถถังสไตล์โซเวียตเป็นอย่างดี ที่สำคัญคือไม่ได้แค่ซื้อมาประจำการเฉยๆแต่ยังมีการอัปเกรดต่ออีกหลายส่วน หนึ่งในสิ่งที่เห็นได้ชัดคือการเพิ่มเกราะป้องกันเดิม ที ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง มาพร้อมกับเกราะคอมโพสิตและแผงกันกระแทกด้านข้าง แต่ไทยได้เสริมด้วยผ้ายางกันกระแทก เกราะเสริมบริเวณหน้ารถและในบางคันมีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาเพื่อเพิ่มความสามารถในการต้านทานอาวุธต่อต้านรถถังยุคใหม่ ปืนหลักของรถถังคือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร แบบ ดี สิบ ที ที่มีความสามารถในการเจาะเกราะได้ดี ในเวอร์ชั่นของไทยมีการปรับปรุงระบบควบคุมการยิง เช่นการติดตั้งกล้องเลเซอร์วัดระยะ ระบบเล็งภาพความร้อนและคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน เพื่อให้สามารถยิงได้แม่นยำมากขึ้นแม้ในขณะเคลื่อนที่ ในด้านขุมพลัง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล วี ห้าสิบห้า กำลังประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า ซึ่งอาจดูน้อยเมื่อเทียบกับรถถังยุคใหม่อย่าง เอ็ม หนึ่ง อาบรม หรือ Leopard สอง แต่ด้วยน้ำหนักเพียงประมาณ สามสิบหก ตันทำให้มีความคล่องตัวและเหมาะกับภูมิประเทศของไทย ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบหรือพื้นที่ราบ รถถังรุ่นนี้บรรทุกลูกเรือสี่นาย คือผู้บังคับการพลยิงพลบรรจุกระสุนและพลขับแม้ภายในจะคับแคบตามแบบฉบับรถถังโซเวียต แต่ด้วยความเรียบง่ายทำให้ดูแลง่ายและไม่ซับซ้อน กำลังพลไทยได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดี ทำให้สามารถใช้งานรถถังรุ่นนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ที่น่าสนใจคือรถถัง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง ของไทยไม่ได้มีไว้แค่ฝึกซ้อมหรือโชว์ในการสวนสนามเท่านั้น แต่ยังถูกนำมาใช้จริงในการลาดตระเวนชายแดน การฝึกซ้อมรบและการแสดงกำลังในช่วงวิกฤตแม้จะไม่ใช่รถถังหลักของกองทัพ แต่ก็ยังคงเป็นกำลังสำรองที่มีความพร้อมในการใช้งาน อีกจุดเด่นหนึ่งคือเรื่องความคุ้มค่าด้วยงบประมาณที่จำกัดการปรับปรุงรถถังเก่าให้สามารถใช้งานต่อได้นั้นช่วยให้กองทัพสามารถแบ่งงบประมาณไปพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์อื่นๆได้เช่นการจัดหารถถัง วี ที สี่ จากจีนหรือ โอพลอต เอ็ม จากยูเครนสำหรับภารกิจหลัก รถถัง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง ยังมีความสำคัญในยุคปัจจุบันเพราะมันสะท้อนแนวคิดว่า เทคโนโลยีเก่าถ้าอัปเกรดอย่างถูกวิธีก็ยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกใช้ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง ของไทยเป็นการปรับตัวอย่างชาญฉลาด ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาวุธใหม่ล่าสุดเสมอไป แม้ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง จะไม่สามารถต่อกรกับรถถังชั้นนำรุ่นใหม่แบบตัวต่อตัวได้ แต่มันก็ยังคงมีบทบาทสำคัญในยุทธวิธีเฉพาะ เช่นการสนับสนุนทหารราบป้องกันชายแดน และภารกิจที่ไม่จำเป็นต้องใช้รถถังรุ่นใหม่ที่สุด ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง จากอดีตจนถึงปัจจุบันในกองทัพไทยคือบทเรียนนะคะองค์การดัดแปลงและใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นตัวอย่างขององค์การวางแผนที่สมดุลระหว่างงบประมาณกับศักยภาพทางทหาร ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จากช่อง Ato Car หากคุณชอบเรื่องราวของรถถัง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม สอง และอยากดูวิดีโอเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหารหรือรถยนต์อีกมากมายจากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆแล้วเจอกันในตอนต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าอยากให้เราพูดถึงรถอะไรต่อไป จนกว่าจะพบกันใหม่ขอให้คุณมีแรงบันดาลใจเดินหน้าศึกษาและอย่าลืมสตาร์ทรถไว้เสมอ